เอาอย่างนี้เลยเนาะ
เออ
เออ
เดี๋ยวรีบกลับมาถ่ายมากันเลย
ไม่ต้องเอามาเอามาเอาหันไถนะ เอาดินไปเทก่อนดิจะมาไถเกต ไปออกตัวยุกล้อ เสียง สามท่าสามท่าใช้ไฟนะ
แม่ แม่ แม่อ่อนใช้คลิปให้รถไฟบัตร
อืม เออพอกลับมาแล้ว
ตัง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  ตัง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 
ไปไปแล้วบ่
พระเจ้ามันล้ม
โอ้ยบ่ล้มหรอกบ่ล้มหรอก บ่ล้มหรอก
จะลบพี่
บ่ฟรี ดำเลยดำเลยดำเลย
จะเพิ่งล้มมันโยกล้อ
เออลองดำเบิ่งลองดำเบิ่ง
อย่าเพิ่ง พ่อเอารถไถมา
ลองรถไถ รถไถเบิ่ง
พ่อ พ่อจะเอาสลิงมา
นี่
พ่อน่ะสลิงน่ะ
ยิง
พ่อพ่อพ่อจะเอามาผูก
อืมอย่าบอกแก
เป็นแห้งๆเด้อลูกพี่ ตอนนี้
มัดตูดีแล้วไม่ยอมมัด
น่ะใช่อันน่ะ เบิ่งหนูเด้อหนูลากขึ้น ว่าไปโค
โอ้ลาก หนูดันเด้อ
เออ
ตึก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 
ครับซั่นตั่ว
ครับ
ตึกตึก
จ่านั่นเด้อ
ก็จ้าดึงเนี่ยหนูดัน
พ่อ
ได้หญ้าหญ้า
มาหนึ่ง
อ้างหญ้า
ติดติด
อ้าว
มาไป เลย
อ้าว
ว้าว
อ่ะ
มันแค่ความ
เอาจ้ะขึ้นมาขึ้นมา ไหนแล้ว เก็บสลิงครับเก็บสลิง เอา
เก็บเก็บกระดิ่งไหมนี่
อืมมาเทป่ะนี่ ลงมาเทที่นั่นนะ
แต่มันบลมบ่ฟางนี่
บรมครับ
เอาเอาเอาคนเกตแล้วอ่ะ
ครับ
อ้าชนกลางดิน โอ้โอ้หงายท้องกันเนาะ ติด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  ติดติดติด ฮึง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  ฮึงฮึง ฮึงฮึงฮึง ฮึงฮึงฮึง
ตามซ่าใช้รถไฟเนี่ยนะ
แตก รถไฟไปแล้ว
อืม เสียงโบเลย เสียงโบ
ติดติดติด วิ่งครับพี่น้อง
ปิ๊กปิ๊ก
ไป พอแล้ว
โอ้โห
แตกแตกแตก
ไม่แล้ว
ไว้แกดินอยู่
โอ้ย
แตก
โอ้
อุ้ย
ไฟอย่าเพิ่งดับไฟ
ได้เลยเหรอ
ประจานดับไฟ
ตั้งเลยเหรอ
ดิน ดินกลัว
ไปแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันไหลลงมาที่หันนะ
แล้วหนูจอดข้างทาง มิดรอ ว้าพระเจ้าเอาชะดิงมาลาก
มาเทอีกมาเทก่อนมาเทก่อนบืนหนึ่งเฮง บืนหนึ่งเฮง
พ่อชะดิงมาลาก
โบราณแล้ว ดันดักเลย
บลานลาก เว้ย พ่อ ชะดิง พ่อชะดิงเฮีย พ่อนะ ชะดิงเฮีย
ใช่ บ่บ่ดิบ่ล่างหรอกมาดันมา ไป
ไป
หนึ่งสองสามเสียงโบน้ำ ทำไมไหมบ่ขึ้นโบขึ้นหนักเหรอ ไป
พ่อนั่นแหละเครื่องหนูเห็น
เออเอาไปเทก่อน
จังลมบ่
ครับ
เมื่อคืน พระเจ้ามันเมื่อคืน
โอ้ ยากกระโดดไปโค้ไว้
พ่อนี่แรงอะเลี้ยง
มา ต้องหาวิธีเอาสลิงดึงกันหน่อยปะ
ข้าวเพิ่งละหนูเด้อ
เนี่ย
นี่แหง
โอ้ทีเดียวนี่นี่ไม่ใช่หรอ
จับมันบ่ขึ้นเด้
ง่ายเดี๋ยว
ง่ายบ่คือเก่า เฮ้ยกินเด้อ
โอ้ยมันดันน้องขุมนั่นเนาะ
เอา
วันปูวันนี้
เอาเอาเอา
ดันนะได้วันปูหันวัน
พ่อ อันนี้
หยัง
นี่
หยังนะ แค่เดือน
ในเดือน
โอ้แม่นได้วะ
ว้า อยากเฮ็ดทางรถไฟ
โอ้ยเฮ็ดเอาไม่ก็ตัวทำรถไฟก็ดี
ถ้า
จ้างคนงานมาเฮ็ดไป จ้างคนงานให้คนงานมันไปใส่
ทาง ทาง ทางรถไฟเขาเลย
ฮะ
โอ้ยอย่ามาเยี่ยง
เออกระถมเอาจ้างคนงานมาถมขึ้นสิเด้อ ไปจ้างคนงานมาไป
เอามาเอารถหนูคืนนี่
จ้างไปจ้างแม็คโครมาจ้างแม็คโครไปจ้างแม็คโครมาเฮ็ดไป จ้างแม็คโครมาไป จ้างแม็คโครมา
โอ้แม่นไม่นะทางรถไฟเนี่ยนั่นนี่ทางโดด
เอา
<chuckles>
ไม่ล้างรถไฟ
เออ
พ่อไป
ก็ให้เขาก็จอดให้รถไฟไปก่อน
ไป พี่กายหนูขับแมคโครเด้
อ่า
อ
เอาครับครับ
เลย
โอ้เงือดหลายคน
พี่จ๋าขับรถลำ
คิดเองไหนก่อน
พี่จ๋าขับรถลำนี่
อ่าทางรถไฟ
จ๋าขับรถลำ
อ่านี่ทางรถไฟ อือห่างเลย นี่ว่าทางรถไฟ เอ
ไปไป
อ
แล้วลำ
รถไฟมันดังแนวใดฮอดวางนี่
ตึง ตึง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 
เนี่ย หาม
เดี๋ยวในโคลากไปเด้อ
บราคุณเอารถไปข้ามทางรถไฟรถไฟมาแล้วไปไปใกล้ทางรถไฟเอา ติดสามชาติครับ
ไหนรถไฟดังนะบ่รถไฟมาแล้วบ่
นั่งได้ไรบ้านี่
รถไฟดังแนวใด
รถไฟมาแล้ว
มันดังแนวใดรถไฟ ดังปูนปูน
หนูหนูเห็นมันอยู่ของแฟ
เออก็มันดังแบบว่าแต่มันนะ
น
แต่ดังแนวนั้นก็ แต่รถไฟดังแนวใด
เป็นด้วยพุ่น
มันดังแนวใดแต่รถไฟนะ
แปน <chuckles> แปนก็ยังว่าแปน
แปนแปนสิบ่
เป็นอยู่พุ่น
อยู่พูดบ่
<chuckles>
โอ้ย
ไกอยู่บนพุ่น
ติง ติง
อืม
ที่ใส่ก็
หนูหนูเห็น
อยู่
สายรถบางงาน
วะเห็นอาซายอยู่วะ
เตเสียมไว้นั่น
รถไฟไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแจบดิ่งเดี๋ยวนี่
เตเสียมใส่เพิ่น
พ่อไป พ่อเราเห็นทางรถไฟว่ะ
เออทางในเดี๋ยวดูสิต่ำ ไป คิดเองแต่กี้
ลอดติล่ะ มาทางนี้ก็ลอดทางรถไฟติบัด
ขี่มาจอดนี่ทางรถไฟได้พ่อนี่ แตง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 
อ่ะ รถรถยนต์นอดทางรถไฟนี่ที่นั่นนี่เฮ็ดหม่องนี่ทางมันนี่
อืม
เอาโคเวทางรถไฟดอดเอาทางรถยนต์ดอดนี่
ทางรอดเด้อนี่นะ
อุโมงค์มันเห็นบ่น่ะ หนูก็ขี่รอดบ่ ขี่อยู่
โอ้รอดได้บ่โอ้ยรอดได้อยู่
ไปไงบอ
อืม
ย้ายบ่
ง่ายบ่เดี๋ยวเฉลยมาได้เจ้าเนาะ
เอานี่ให้ทันเดอร์ มันบ้าเมทันเดอร์